สวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ลิน Channel ขอต้อนรับเข้าสู่กระรอกไม่ใช่ ขอต้อนรับเข้าสู่อุด้ง Tutorial กันอีกเช่นเคยนะฮะก็จากคราวที่แล้วนะลินก็ทำการ เขียนสคริปต์ คีย์การ์ดอย่างง่ายๆลงไปนะฮะก็เอาบัตรแปะปุ๊บก็เปิดประตูปั๊บอะไรอย่างนี้นะฮะก็วันนี้นะฮะเราก็จะมาพัฒนาต่อนะฮะว่าเนี่ยสคริปต์เราเนี่ยสามารถเพิ่มไปลงไปได้บ้างนะฮะ ก่อนอื่นเราก็เปิดสคริปต์กลับขึ้นมานะฮะคราวที่แล้วเราก็เขียนทิ้งไว้ตรงนี้นะฮะ วันนี้นะฮะเราจะมาลอง เพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะฮะแบบเพิ่มเสียงได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็มา public นะฮะs sound audio source นะฮะ เราก็ อันนี้ก็คือเราจะอยากจะลองเพิ่มเสียงนะฮะว่าแบบถ้าเพิ่มเสียงไปจะดีไหมอะไรเงี้ยเราก็เพิ่ม audio source มานะฮะ ต่อมานะเราก็มานั่งดูว่าแล้วเราจะเพิ่มเสียงลงไปดีก็ เพิ่ม audio clip ลงไป นะในการใส่ audio clip นะฮะ นะ เราก็จะสามารถเล่นเสียงด้วย audio clip ที่เราต้องการนะฮะ ทีนี้เราก็มานั่งเพิ่มไว้ว่า เนี่ยเราจะมาเล่นตอนไหนเราก็มานั่งดูไว้ว่าสคริปต์เนี่ยเราพอแปะปุ๊บประตูเปิดนะเราก็ ให้มันเล่นเสียงมันตรงนี้เลยอะไรเนี้ย s sound นะ dot เราจะใช้ play one shot นะเล่นครั้งเดียว ด้วยคลิปที่เลือกนะฮะเราจะเลือกคลิปตัวนี้นะฮะ แปะ ทีนี้เว้ยสคริปต์เราอะเวลาเราเอาการ์ดแปะเนี่ยก็จะมีเสียงเพราะประตูเปิดนะเราก็เซฟจากนั้นนะฮะเราจะมาใส่เสียงให้ตัวแผงควบคุมกันนะฮะก็เริ่มต้นจาก add audio source นะฮะลินตั้งชื่อว่า panel sound นะเราก็ตั้ง แล้วก็วางตำแหน่ง แม่นๆนะฮะ แล้วก็เราก็ใส่ add component นะฮะ VRC spatial audio source กำหนดระยะสัก 5 เมตรนะฮะเราที่อยู่ในระยะ 5 เมตรเนี่ยต้องได้ยินนะ แล้วเราก็ ทำการเอา sound source เนี่ยไปใส่ใน ช่องที่เราเพิ่งสร้างมาใหม่นะฮะ แล้วก็ sound clip นะเราก็เลือกเสียงจาก ที่เรามีนะลิงก็เลือกเสียงนี้นะฮะ จากนั้นนะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่า เวลาการ์ดแปะมีเสียงยังทีนี้นะฮะเราก็ลองเอาคีย์การ์ดมาแปะที่แผงชเวบ พอแปะปุ๊บก็จะมีเสียงนะฮะมีเสียงแล้วนะฮะพร้อมประตูเปิดนะฮะ ทีนี้เว้ยเราจะเจอปัญหาหนึ่งเว้ยว่า ถ้าเราใส่สคริปต์เนี่ย ลงไปในข้างในเว้ยใน object นะสมมุติว่าอันเนี้ยมีสคริปต์เรามี object ที่ต่างกันอยู่3แผ่นนะมีคีย์การ์ดอยู่3ใบเราใส่ script key ไปหมดเลย จะพบว่า นะ ใบสีส้มก็ไป ใบสีน้ำเงินก็ไปนะฮะ ใบสีเขียวก็ไปนะแล้วก็อีกอย่างนะประตูเปิดไปแล้วนะ จะเห็นว่าคือแม้ประตูเปิดไปแล้วเราเอาคีย์การ์ดแปะไปปุ๊บมันก็ยังมีเสียงเว้ยแล้วคีย์การ์ดแบบเฮ้ยคุณจะปล่อยให้คีย์การ์ดไหนแบบแปะแล้วเปิดก็ได้เหรอ นะ ไม่ได้เว้ยเราจะต้องระบุด้วยนะว่าคีย์การ์ดใบไหนสามารถเปิดอะไรได้บ้างนะฮะเพราะงั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะมานั่งเขียนส่วนเช็คกันว่าเนี่ยประตูเนี้ยกับการ์ดเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่านะ เราก็ สร้างตัวแปรขึ้นมาเลย ลินจะให้เป็น int นะฮะ แล้วก็ใช้ชื่อว่า door id default เป็น0นะฮะ แล้วก็ไปที่คีย์การ์ดด้วยนะฮะคีย์การ์ดเราจะตั้งตัวแปร อีกตัวหนึ่งว่า public int เหมือนกันนะฮะตั้งชื่อว่า card id default เป็น0เหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราจะค่อยไปตั้งค่าอีกที นะแล้วก็กด save card แล้วก็ มานั่งเขียนส่วนเช็คต่อไปว่าเนี่ย เดี๋ยวเราจะเช็คการ์ดนะว่าการ์ดเนี่ย ID ตรงกับประตูหรือเปล่านะ แล้วก็ไปนี่เลยนะแล้วก็เอา เช็คเงื่อนไข if door id นะฮะ เอามาเช็คกับไอตัว key เมื่อกี้นะฮะ ไม่เท่ากับนะไม่เท่ากับ key dot card id นะ ถ้า id ประตู ไม่เท่ากับ id card สั่ง return ครับ หมายความว่าถ้าการ์ดมัน ไม่ตรงกับประตู ก็ไม่ทำงานนะฮะแล้วเราก็กลับมาดูการ์ดเราเว้ยว่าตอนนี้การ์ดเรานะจะมีช่อง ให้ใส่การ์ด ID ลงไปเราก็ใส่นะเดี๋ยวเราสีส้มเราก็ใส่ไปเลข1แล้วกันนะการ์ดเบอร์1สีน้ำเงินก็การ์ดเบอร์2สีเขียวก็การ์ดเบอร์3นะฮะ ประตูเนี่ยเราก็ประตู ก็ต้องใช้การ์ดเบอร์แรกอะไรอย่างนี้ หรือเปล่านะฮะเราก็ใส่ประตู ID ไปนะว่า1นะเพราะฉะนั้นเนี่ยประตูก็จะ match กับการ์ดสีส้มที่เป็นเบอร์1เหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า ทีนี้เรามาดูกันนะว่าการ์ดเบอร์1 2 3เราจะใช้ได้ไหมเราก็เริ่มต้นจาก เนี่ยคือการ์ดสีเขียวเบอร์3ใช่ไหมเราก็แปะ เห็นว่าไม่ทำงานนะเพราะว่า ID มันไม่ตรงนะ ตัวสีน้ำเงินก็เช่นกันนะฮะไม่ตรงนะฮะ แล้วมาดูกันสีส้มนะที่เราใส่เบอร์ให้มันตรงกับประตูนะใส่ปุ๊บ มันก็จะเปิดนะ ทีนี้เราก็จะระบุเลขการ์ดได้แล้วนะฮะก็จะไม่สามารถแบบว่าแบ่งการ์ดมั่วซั่วได้ใครอยากจะเอาไปทำแบบ เป็นการ์ดเปิดห้องแยกห้องก็ได้นะฮะก็ลินว่าก็เป็นไอเดียที่ดีนะฮะแต่ว่าตอนนี้เรามีอีกหนึ่งปัญหาที่ยังไม่ได้แก้เว้ยสังเกตไหม ประตูเปิดเว้ยมันก็ยังอ่านการ์ดแบบปิ๊บปิ๊บอยู่เว้ยคือแบบเป็นเสียงน่ารำคาญนะก็เดี๋ยวเราจะเอาเสียงตรงนี้ออกนะถ้าประตูเปิดแล้ว เวลาเอาการ์ดแปะต้องไม่มีเสียงนะ ก็คือต้องบอกว่าแบบเสียงจะแบบเขาเรียกว่าประตูจะต้องบอกว่าแบบตัดการทำงานทิ้งนะพอประตูเปิดไปแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงไว้ทำไมนะเดี๋ยวเราไปดูแก้กันในเคสนี้นะฮะ เราก็มาดูกันว่าเราจะทำยังไงเว้ยว่าถ้าประตูเปิดแล้วอะ ให้แบบว่าตัดการทำงานออกนะ ให้เราสร้างตัวแปร private นะ private อันนี้เราจะไม่ได้รับจากภายนอกนะ boolean นะเราจะตั้งชื่อเป็น is open เท่ากับ false นะก็คือประตูยังไม่เปิดนะประตูยังไม่เปิด เราจะใช้ตัวแปรเนี่ยในการเช็คว่าประตูเปิดไหม แล้วก็กลับมาดูที่ตัว trigger enter นะฮะตอนนี้คือเราเช็คหลายๆอย่างแล้วนะก็คือเวลาประตูเปิดให้มีเสียง ประตู เวลาแบบว่าแบบสั่งประตูเปิดก็สั่งแอนิเมชันทีนี้เราก็เวลาประตูเปิดแล้วก็สั่ง is open ให้เป็น true นะหมายความว่าประตูเปิดแล้ว แล้วก็เฮ้ยแล้วมันจะแบบว่าแบบ จำกัดการทำงานได้ยังไงนะ เราก็มาเช็คด้วยนะฮะว่า if is open หมายความว่าถ้ามันเป็น true นะ ให้ return หมายความว่าตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดเรายังไม่ได้เปิดประตูเนี่ยมันเป็น false นะ ไม่เข้าเงื่อนไขนี้มันก็ทะลุลงมาทำงานเสร็จแล้วก็สั่งตัวเองให้เป็น true นะ พอเวลาเราเอาการ์ดแปะอีกทีนึงมันก็จะเช็คใหม่นะว่าการ์ดตรงไหมนู่นนี่แล้วก็แบบอ้าว ประตูมันเปิดอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สั่ง return ก็คือปิดการทำงานไปทีนี้เว้ยเราก็เอาไอ้ is open เนี่ย เอามาข้างบนนะฮะเพราะว่าเวลาประตูเปิดแล้วเนี่ยไม่ได้ตัดการทำงานไม่ต้องมานั่งเช็คการ์ดนะก็คือลดภาระทรัพยากรของเครื่องลงไป นะ วิธีนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบ ที่เราใช้เนี่ยได้ผลไหมทีนี้เราก็มาดูนะฮะว่าเวลาประตูเปิดแล้วอะแปะอีกครั้งเนี่ยมันจะมีเสียงไหมเนี่ยให้ดูนะฮะเอาสีส้มแปะปิ๊บโอเคเปิดนะฮะแล้วเราก็แปะอีกทีนึง อ่ะไม่ทำงานละนะเพราะว่าประตูเปิดเรียบร้อยแล้ว นะฮะ เราก็จะใช้วิธีนี้นะในการแบบว่าแบบเปิดปิดนู่นนี่นะ แล้วก็ตัดการทำงานที่ไม่จำเป็นออกไป สำหรับวันนี้นะก็ขอบคุณที่รับชมนะกับคลิป พัฒนา ระบบคีย์การ์ดนะฮะ ใครได้อะไรใครมีไอเดียอะไรในการใช้งานระบบนี้ก็บอกกันได้นะฮะก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย